สวัสดีครับผมชื่อเจือสุขสำราญครับปัจจุบันทำงานอยู่น้องมนครับทำอยู่ก่อสร้างครับก่อช่อออกง่ายครับบริการดีครับดีมากครับดีมากครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับสมชายคาร์เซ็นเตอร์สุดยอดครับ